บ่ายยิ่งแรงครับ ลำน้ำเจ้าพระยา เพราะว่ากำลังไหลลงออก
ดู ออกมาแล้ว
เสียงแต่ดังสนั่นหวั่นไหวกรรมการฟันธงลงน้ำดังปัดเรือซัดกันนัวเนียล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงใส่เสื้อแดงหมวกขาวเหลือดีมีคำนำน้อยหนุ่มปฏิพัฒน์สายย่อเที่ยวแรกพาทาเสียทีแพ้ไม่มากล่องน้ำเงินก็ชนะไม่เยอะเอาเลยเรือดีไม่ธรรมดาท้าวขุนศรีขุนพันคำแก้วสุริยาผายบี้ขึ้นมาผายบี้ขึ้นมาใส่เสื้อกล้ามใส่เสื้อกล้ามหลายอะไรวะเนี่ยเขาเรียกว่าหลายตุ๊ตู่หลายตุ๊ตู่กู้ชาติหรือไม
ดูสิว่าหนุ่มปฏิพัฒน์สายย่อพอเที่ยวแรกพาท่าพาท่าให้ท้าวขุนศรีขุนพันธ์แล้วหนึ่งเที่ยวดูที่ว่าเที่ยวนี้เที่ยวสลับกับสายน้ำท้าวขุนศรีขุนพันธ์ท้าวขุนศรีขุนพันธ์กลับไปอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินอยู่ร่องน้ำน้ำเงินดูที่ว่าจะทำอะไรจะทำอะไรหนุ่มปฏิพัฒน์สายย่อหรือไม่มาลุ้นกันว่าหนุ่มปฏิพัฒน์สายย่อจะมีตัวช่วยหรือไม
่
เอาแล้วไว้สองร้อยเมตรสองร้อยยี่สิบเมตรผ่านไปนี่มองยังมองไม่ออกครับยังเบียดเสียดสีคู่ขี้ดูดีคู่ขี้ดูดีจูจีกันมายังกอดคอกันมาหายใจแล้วต้นคอแล้วเว้ยยังหายใจแล้วต้นคออยู่เท้าคุณศรีคุณพันเลยเท้าคุณศรีคุณพันลามจะตกลงไปหนุ่มปิติพัฒน์หนีกันมาหนุ่มปิติพัฒน์หนีกันมาเอาแล้วเว้ยทำท่าจะให้กรรมการไอ้หนุ่มไอ้เอาแล้วเว้ยวราวุธปวดหัวอีกแล้วเตรียมฉลากไว้เตรียมฉลากไว้หนุ่มปิติพัฒน์สายย่อเริ่มจะหนีมาประมาณสามกระทงเรือแล้วเรือที่พายทวนน้ำสวนน้ำแน่นหน้าอกครับแน่นหน้าอกยิ่งกว่าภูเขาทับหน้าอกยิ่งกว่าคนเป็นโรคหัวใจบายพาสสี่เส้นก็ไม่รอดครับและแล้วเรือล่องน้ำแดงหนุ่มปิติพัฒน์สายย่อเที่ยวนี้แกไม่ย่อแกไม่แย่แกมือแน่กว่าเขาแล้วก็ปล่อยอย่าปล่อยนะครับมันสวนน้ำนะครับเรือเข้าเส้นชัย
่
จับฉลากพายน้ำสามครับคู่นี้ครับ
ก็รับผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับตัดสินให้หนุ่มปฏิพัฒน์สายย่อร่องน้ำแดง หนุ่มปฏิพัฒน์สายย่อร่องน้ำแดงครับเป็นเรือชนะครับ
ถ้าไม่จับก็ได้นะ